สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ มื้อนี้ สิพาพี่พาน้องครับมาเบิง ปลาลงใหม่ครับปลาลงใหม่ เป็นปลาดุกรัสเซียครับ ลงในกระชังลอยน้ำครับ ทั้งหมด สองพัน ตัวครับพี่น้อง สองพัน ตัว ประมาณกระชังละพันนะครับลงในสามมือนะครับ มาเบิ่งครับมันจะมีปลาตายบ่ เสียอาหารนะครับเนาะ ครับ ปลาดุกรัสเซียครับ สองพัน ตัวครับ ซื้อมาตัวละบาทครับตัวละบาท ครับ อันนี้ เป็นมือที่สามครับมือที่สามนะครับ น่าจะมีตายหนึ่งตัวครับตายหนึ่งตัวนะครับเนาะ เห็นขาวๆครับตายหนึ่งตัวครับ เห็นรอยตัวหนึ่งเนาะโอ้มันตายครับ สงสัยมันนอกนอกน้ำเนาะ แต่ว่าก็ ถือว่าตายหน่อยครับอันนี้แค่มือที่สามนะครับเดี๋ยวต้องรอมือต่อไปครับมันจะมีตายอีกบ่ นะครับลอยอยู่ในกระชังครับขาวๆเนาะเห็นในท้องขาวตายตัวหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ให้อาหารนะครับ อาหารก็เป็นอาหาร อาหารกบนะครับเนาะอาหารสำหรับลูกออด นะครับอันนี้จะมีโปรตีนสูงนะครับโปรตีน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ไปสัก สามสี่ อาทิตย์นะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นอาหารปลาดุกเล็ก นะครับที่ให้ปลา จะเริ่มเติบโตเร็วนะครับเนาะ อืมสามมือครับสามมือมีตายตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังนะครับเนาะเดี๋ยวรุ่นมือต่อไปมันสิตายอีกวะ นี่เป็นกระชังแบบลอยน้ำครับ เฮ็ดเองประกอบเองครับประกอบบ่ยากครับ เฮ็ดใส่ท่อ พี วี ซี นะครับสี่หุ่นนะครับเนาะ สี่หุ่นมาตัดประกอบ ครับ ช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงหน้าฝนครับน้ำมันขึ้นอยู่เรื่อยก็เฮาก็บ่จำเป็นบ่ต้องได้ย้ายกระชังยากนะครับเนาะ ใส่ท่อ พี วี ซี มาตัดครับ ตัด ท่อนละเมตร นะครับเนาะสมมติยี่สิบท่อน มาประกอบนะครับสำหรับ ส่วนสูงกับประมาณหกสิบเซนครับหกสิบเซน เป็นขนาด นะครับสองคูณสามเมตรครับสองคูณสามเมตร นี่ก็ เอาปลามาลงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ก็มีทั้งหมด นะครับ หกกระชังนะครับสำหรับ การทดลองเลี้ยงปลานะครับเนาะเป็นปลาดุกรัสเซีย หากระชัง ครับแล้วก็ เป็นปลา เข็งไงครับหรือว่าปลาหมอเทศนะครับ อีกหนึ่งกระชังนะครับเนาะ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ้ง นะครับ นี่ก็มีตายตัวหนึ่งครับตายตัวหนึ่ง เดี๋ยวต้องเบิ้งมือต่อไปครับมันสิตายบ่ครับ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ้ง กระชังต่อไปครับให้อาหารนะครับเนาะ เห็นคนมาแล้ว หูจักเลยแหละครับมันจะได้กินเหยื่อ ครับโอ้ปลาได้กินเหยื่อครับ ญาติกันกินเลยครับ ครับทดลองเลี้ยงมั้งครับเนาะไว้กินครับไว้กินไว้ขายน้ำ อันนี้ก็เป็นจันนะครับเนาะเป็นจัน จันดักปลา เมื่อเช้านี่เป็นปลาดุกรัสเซียครับเขาตัวบักง่ายรถนะครับ ปลาดุกรัสเซีย ดักไว้พอได้กิน ต่อไปก็จะเป็นกระชังปลาเข็งครับปลาเข็งใหญ่ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลาเข็งนี่ก็สิ ใหญ่ซ่านิดจักหน่อยครับบ่คือปลาดุกรัสเซียเนาะ อีกกระชังสุดท้ายครับ เห็นคนยางมานี่ ดีใจ นะครับหูจักเลยสิได้กินเงี้ยเนาะ อันนี้อายุแค่ สองสัปดาห์ครับเพิ่งถึงสามสัปดาห์นะครับเนาะ ถือว่า ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับเนาะ การทดลองครั้งแรก เลี้ยงครั้งแรกครับ ช่วงนี้ก็ง่ายกระชัง ดูครับฝนมันตกครับน้ำในสระมันขึ้น ครับทั้งหมดก็ หกกระชังนะครับเนาะ ทั้งหมดหกกระชังครับหกกระชัง ครับลองเบิ่งครับทดลองเบิ่ง เลี้ยงลองเบิ่ง เลี้ยงลองเบิ่งนะครับเนาะ เป็นจังได สิได้ ผลส่ำใดนะครับ แต่ก็คิดว่า มันดีอยู่ครับ นะเลี้ยงแค่เดือนเดียวก็ถือว่าใหญ่เติบ นะครับกระชังลอยก็เอาปลามาลงเรียบร้อยนะครับเนาะ ลงให้เรียบร้อยแล้ว สองพัน ตัว นะครับซื้อมาตัวละบาทครับ ปลาได้มาจาก ฟาร์ม มหาสารคามครับเขาจะมาส่งให้ นะครับ เดี๋ยวก็ ที่ได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะว่าเอาเลี้ยงไปมันใหญ่ส่ำใด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ได้ด้วยครับจังได้ฝากกดติดตามเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ท่านใดนะครับที่มีความรู้ในการเลี้ยงปลา ก็แนะนำเขามาได้เด้อครับเด้อแนะนำเขามาได้ครับ ผู้จัดการบ้านนอกกับบ่เคยเลี้ยงครับ เลี้ยงเทียแรกครับลองเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ